ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้กันอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพามาทดสอบ เอ็ม อี ยู ไอ ทางฝั่งของ Xiaomi นะครับ ในแง่ของการใช้งานของผู้พิการทางด้านสายตานะครับ เราจะมาดูกันว่า mi ui เวอร์ mi ui ของฝั่ง Xiaomi เนี่ยพวกเราจะสามารถเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่ง mi ui ที่ผมทดสอบนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น สิบสอง นะครับ ครอบทับอยู่บน Android สิบ และเครื่องที่ผมใช้ทดสอบก็จะเป็น Realme สิบ t Pro นะครับ ในแง่ของสเปคหรือข้อมูลต่างๆ ก็น่าจะมีช่องดังๆทำไว้แล้วนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงตรงนั้น เราจะมาดูกันว่าในแง่ของการใช้งานในแง่ของการเข้าถึงพวกเราทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับรุ่นที่ผมได้มานี่เอาสักหน่อยดีกว่า จะเป็น แปดทับสองห้าหก นะครับ โอเค ผมก็ได้ติดตั้งแอปต่างๆ แล้วก็ลงโปรแกรมเสียงเพื่อให้ใช้งานได้เต็มที่แล้วนะครับ ในส่วนของการปรับแต่งยังไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยู ไอ ที่ให้มาก็ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ โอเค หน้าจอดับไปช่างหัวมัน ก็ลักษณะของ Home Screen ก็จะเป็นเหมือน iOS เวอร์ชันเก่าๆนะครับ ก็ลงแอปมามันก็จะมาวางกองกองรวมกันไว้ในหน้าจอ Home นี่แหละ มีหลาย ๆ แอปก่อนก็จะเพิ่มไปเรื่อย ๆ นะครับ ใน iOS เวอร์ชันก่อนๆ Xiaomi ตอนนี้ก็ยังเป็นในลักษณะนี้นะครับ
True H True.
เครื่องมือบันทึกวิดีโอหน้าจอ
นี่นะครับ มันก็จะมี
หน้าหนึ่ง
Discover.
สุขสันต์
มันจะเป็น Discover นี่นะครับ
ตัวเรียกใช้
มันก็จะกองกองหมด
Showing.
สิบ
เดี๋ยวผมลืมบอก มันสามารถที่จะ
ตัวเรียก หน้าหนึ่งแต่แบบ
ใช้สองนิ้วลากซ้ายลากขวาเพื่อเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ ก็คือเราก็สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ผมลากมาหน้าจอหนึ่ง หน้า Home หนึ่งก็จะเป็นอีกพวกแอป
หนึ่งยังไม่อ่านจาก
นี่นะครับแอปมันก็
Play Store.
อักขระค่าเริ่มต้น
ก็สามารถปัด
คลังภาพหนึ่งยังไม่อ่านจาก
Play Store.
มันก็ปัดไปปัดมาอ่านได้นะครับ ผมปัดปัดขวาไปอีก เอาสองนิ้วลากทาง
Discover.
สุขสันต์วันพ่อออกแบบและส่งงานศิลปะจากหัวใจให้กับคุณพ่อ
ซ้ายไปขวาไป ลากจากซ้ายไปขวานะครับมันจะเข้าสู่หน้าของ Google เหมือนพวก Google Now สมัยก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าผมลากจากทางขวามาทางซ้ายมันก็จะมาแอปหน้าที่หนึ่ง
ตัวเรียกใช้ระบบหนึ่งยังไม่อ่านจาก
Play Store.
มันก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ลากมาทางจากซ้ายจากขวาไปซ้ายอีกก็จะเป็นแอปหน้าสอง
หน้าสองยี่สิบแปด
นี่นะครับ ก็จะมีแอปทั้งหมดวางอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่มีหน้าแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้สองนิ้วลากลงก็จะเป็นการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ
แถบการแจ้งเตือน สี่
เป็นการ
Capital G.
สัญญาณโทรศัพท์เต็ม
แบบนี้นะครับ ใน mi ui นี่เราสามารถจัดการการแจ้งเตือนได้ทุกอย่างนะครับ ไม่เหมือนอาถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็น Realme ยู ไอ ที่ผมเคยใช้อยู่ในเวอร์ชันในเครื่องก่อนเนี่ย ในการแจ้งเตือนพบว่าจะไม่สามารถลบการแจ้งเตือนทั้งหมดได้ในครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าใน Xiaomi นี้ทำได้แล้ว ใน Realme เราจะต้องปิด TalkBack แล้วก็แตะที่ลบทั้งหมด แต่ในส่วนของ Xiaomi นี่ไม่ต้องนะครับ เราสามารถลบได้เลย ว่าอย่าเพิ่งปิดสิ
ตัวเรียกใช้ระบบการตั้งค่า
สมมติถ้าผมจะลบนะครับผมก็ลากสองนิ้วลงมาเนี่ย
แถบการแจ้งเตือนสี่
ลากการแจ้งเตือน
แคปล้างการแจ้งเตือนทั้งหมด
แบบนี้ได้เลยนะครับ TalkBack สามารถเข้าถึงได้อย่างดีเลยครับ ก็ลบแบบนี้ไปได้เลย
ตัวเรียกใช้ระบบการตั้งค่า
แบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของแอปกดค้างก็
Telegram.
ก็มี
กำลังลากหนึ่งรายการวางในหน้าที่สองวรรคที่ห้าบรรทัดที่สามแล้ว
เหมือนกันครับ ผมกดค้างแตะสองครั้งค้างเอาไว้ มันก็จะมี
การตั้งค่า ผู้จัดการฝากข้อมูลแอบ
แบบนี้เหมือนกันครับเหมือนเหมือนเหมือนรุ่นอื่นๆ
ถอนการติดตั้ง
ก็คือสรุปก็คือตรงนี้ TalkBack สามารถเข้าถึงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลบการแจ้งเตือนการจัดการแอปนี่ TalkBack เข้าถึงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อสังเกตนิดนึงในการย้ายแอปนะครับ สมมติผมจะกดย้ายเนี่ย
Telegram. กำลังลากหนึ่งรายการ ย้ายไปที่แถวหกคอลัมน์สามย้ายไปที่แถวหกคอลัมน์หนึ่ง
นี่นะครับมันก็จะพูดได้เหมือนกัน พูดได้เหมือนกับ
ย้ายไปที่แถวหกคอย้ายไปที่แถวห้าคอลัมน์สามวางในหน้าที่สองวรรคที่ห้าบรรทัดที่สามแล้ว
Launcher สามก็ สามารถที่จะมันจะบอกได้นะครับว่าอยู่ที่คอลัมน์ไหนแถวไหนก็คือบอกได้หมด ไม่ต้องไปเปลี่ยน ยู ไอ ให้ยุ่งยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะต้องปรับตัวกับรูปแบบการจัดวางแอปของเขานิดนึงนะครับ ต่อไปอะไรอีกถ้าเราเมื่อกี้ผมพูดถึงการลากลงครับ ถ้าเราใช้สองนิ้วลากขึ้นเนี่ย มันก็จะเข้าสู่หน้าของ Discover หรือว่าการค้นหาของ Google เนี่ยครับ
Showing. สิบห้า Suggestions. ค้นหา Binance Store.
เราก็สามารถค้นหาอะไรได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือค้นหาจาก Google ก็แค่ใช้สองนิ้วปัดขึ้นนะครับ อันนี้ในมุมของผู้พิการนะครับ ถ้าคนตาดีก็ใช้หนึ่งนิ้วอะไรก็ว่าไป เราจะมาพูดถึงเอ่อพูดถึงในแง่ของการใช้งานของผู้พิการทางสายตานะครับ ผมกลับออกไปก่อน ทีนี้
ตัวเรียกใช้ระบบ Telegram.
ในส่วนของอะไรล่ะ เดี๋ยวผมจะไม่พูดยังจะไม่เข้าไปใช้งานการตั้งค่านะครับ ผมสงสัยว่ามันสามารถที่จะ
หน้าหนึ่งแต่แอบ
ปรับแต่ง launcher ตรงนี้ได้ไหม คือตอนนี้มันมันมันจะมีแค่การถ้าเราลงแอปมาเนี่ย มันก็จะมาวางไว้หน้าจอหลักทั้งหมด ก็คือทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลย
หน้า
แต่ถ้าผมอยากจะใช้แอป
หน้าหนึ่งแต่แอบ
Drawer เหมือน Android เวอร์ชันเก่า โดยการปัดสองนิ้วขึ้นและให้มันมีแอปทั้งหมดอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ เราจะเอาอะไรก็ค่อยๆว่ากันไปอีกทีนึง มันจะทำได้ไหม เออ ผมก็สงสัย โดยการที่มันจะไม่ต้องไปหา launcher ตัวอื่นมาลงอีกทีนึง คือผมจะใช้ launcher ตัวเนี้ย มันสามารถทำได้หรือเปล่า เออ ตรงนี้ผมสงสัย ผมก็ไปค้นหามาแล้วครับ ซึ่งมันก็สามารถทำได้นะครับ แต่มันจะมีอยู่สองวิธี ก็คือ <laughs> วิธีแรกก็คือปิด TalkBack แบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่ว่างๆของหน้าจอ
หน้าสองยี่สิบแอบอยู่
กดที่ว่างๆนี่นะครับ
เปิด Talkback ตัวเรียกใช้ระบบ
แล้วก็เปิดมัน มันก็จะมีหน้าตาของการแก้ไข launcher เนี่ยขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าเราพูดในแง่ของคนมองเห็นหรือคนสายตาเลือนลางนี่มันก็ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าไปอธิบายให้คนตาบอดสนิทฟังมันก็เฮ้ย ไอ้ที่ว่างมันอยู่ตรงไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็
เข้าโหมดแก้ไข
ใช้วิธีแบบที่รุ่นอื่นๆทำก็คือใช้สองนิ้วนะครับวางจากใช้สองนิ้วทำเป็นรูปกรรไกรแหละครับ วางอีกอีกอีกนิ้วนึงวางไว้ขอบด้านขวา อีกนิ้วนึงไว้วางไว้ขอบด้านซ้าย หรือจะวางด้านบนด้านล่างก็ได้ครับ แล้วก็ยุบลงสองครั้งนะครับ เหมือนหุบลงเร็วๆนะครับ
เข้าโหมดแก้ไข ตัวเรียกใช้ระบบ
มันจะบอกว่าเข้าโหมดแก้ไขอะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือได้นะครับ ถ้ามันบอกว่าเข้าโหมดแก้ไข อันนี้ก็คือได้เลยนะครับ เราก็มาหาในส่วนของการปรับแต่งหรือการตั้งค่า
การตั้งค่า
ตรงนี้นะครับ อันนี้จะไม่ใช่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ เป็นการตั้งค่าของ Launcher ของ mi ui นี่แหละครับ ผมก็แตะเข้าไปสองครั้งนะครับ
เอฟเปลี่ยน
อันนี้ผมจะไปเปลี่ยน Launcher ให้มันเป็นรูปแบบเดิมๆนะครับ คือเราไม่ชอบแบบการวางแอปทั้งหมดอยู่ในนี้ นี่มันก็จะผมเข้ามาในการตั้งค่าของ Launcher แล้วนะครับ
ตั้งค่าหน้าจอเริ่มต้น รูปแบบหน้าจอหลัก รูปแบบหน้าจอหลัก เลือกแล้ว สี่ X หก ห้า X หกปุ่ม
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอคอนนะครับ เราไม่ต้องไปดูตรงนี้ครับ เรามาดูตรงเพิ่มเติมนี่ครับ
เสร็จสิ้น ปุ่ม
ตรงไหนวะ
เพิ่มเติม
เออ นี่ครับ ตรงเพิ่มเติมนี่นะครับ แตะเข้าไป
หน้าจอหลัก ย้อนกลับปุ่ม
แล้วก็มันจะมีในส่วนของ
หน้าค่าเริ่มต้นชุดเรียกใช้ระบบ ตัวเรียกใช้ระบบ
อันนี้จะเป็นค่าเริ่มต้นของ Launcher นะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ถ้าเรามีการติดตั้ง Launcher ตัวอื่น มันก็จะไปโผล่ตรงนี้แหละ แต่เราจะมาเอาตรงนี้ครับ
เลื่อนหน้าจอหลักขึ้นเพื่อเปิดการค้นหา เลือกไว้ Google Discover ลิงก์หน้าจอหลักปกติ
อันนี้นะครับในส่วนถ้าเราปัดขวาไปอีกมันจะเจอคำว่าหน้าจอหลักก็อันนี้จะเป็นปกตินะครับ ผมแตะเข้าไปดูข้างในนะครับ
หน้าจอหลัก ย้อนกลับปุ่ม
มันก็จะมี
อักขระ
เฮ้ยเดี๋ยว
ค่าเริ่มต้น
ปัดผิดนะครับ อันนี้ผมแตะเข้ามาในหมวดของการเลือกหน้าจอหลักนะครับ
หน้าจอหลัก ปกติ แสดงแอปที่ติดตั้งทั้งหมดบนหน้าจอหลัก กดไอคอนของแอปค้างไว้เพื่อดูปุ่มลัดจัดการ หรือถอนการติดตั้งแอป
อย่างนี้นะครับ ผมอันนี้ที่ผมเลือกไว้
ไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมายด้วยลิ้นชักแอปวางแอปที่ติดตั้งไว้ทั้งหมดลงในลิ้นชักแอปซึ่งสามารถเปิดได้โดยปัดขึ้นบนหน้าจอหลัก คุณจะยังสามารถค้นหาแอปที่คุณย้ายไปยังหน้าจอหลักในลิ้นชักแอปได้
นี่อันนี้นะครับจะเป็นแอปแบบไอ้เป็นหน้าจอหลักห้วยหน้าจอหลักแบบมีลิ้นชักนะครับ
ไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
แล้วก็เลือกเอาไว้
การแจ้งเตือนใช้งานลิ้นชักแอปลิ้นชักแอปถูกเปิดขึ้นโดยการปัดขึ้นบนหน้าจอหลักการสลับเป็นโหมดหน้าจอหลักด้วยลิ้นชักแอปจะทำให้ศูนย์เนื้อหาไม่สามารถใช้งานได้สลับหรือไม่
ก็สลับไปครับเราไม่ชอบแบบนี้ก็
ตกลงปุ่ม หน้าจอหลักไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
ตกลงไปแล้วก็ออกมาเลยนะครับ กลับออกมาเลย
หน้าหน้าจอหลักด้วยลิ้นชักแอปตัวเรียกใช้เข้าโหมดแก้ไข
อันนี้ครับ สมมติผมปัดสองนิ้วขึ้น มันก็จะเจอเดี๋ยวนะครับ
หน้าสอง
อันนี้
Line.
มีหน้าสองครับ ก็มีลายมีอะไรก็ว่าไป
หน้าหนึ่ง หน้าสองสิบสองแอป
นี่ครับจะมีเหลือแค่สิบสองแอปนะครับ
หน้าหนึ่งสิบแอป
สิบแอปนะครับ
หน้าสองสิบสองแอป
ก็ถ้าเราปัดสองนิ้วขึ้นไปจากด้านล่างนะครับ มันก็จะเจอนี่ครับแอปทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะครับ
การตั้งค่า
แต่มันจะไม่พูดนะครับ
ผู้จัดการอักขระ ถ้าเริ่มต้นผู้สแกนโทรศัพท์
อย่างนี้นะครับ ผมก็กลับออกมา นี่นะครับ เราก็จะได้แบบ App Drawer กลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือน Android เวอร์ชันไม่ใช่เหมือน Launcher ตัวอื่นที่เขามีกันนะครับ ซึ่งถ้าผมใช้ สอง นิ้วปัดลง มันก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ
แถบการแจ้งเตือน C Capital G สัญญ
แบบนี้นะครับ ผมล้างไปหมด แล้ว มันก็จะมีข้อสังเกตนะครับ
ตัวเรียกใช้ระบบไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
ถ้าเรา ถ้าเราจะเอาการแจ้งเตือนที่เป็นพวกแผงควบคุมต่างๆ เนี่ย อันนี้ผมปัดจากกลางๆหน้าจอใช่ไหม เนี่ย
True H True H ศูนย์ควบคุม
มัน มันก็จะเห็นนะครับ แต่ถ้าผมปัดจาก
ตัวเรียกใช้ระบบ ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
ปัดปัดลงนะครับ ปัดลงจากล่างๆของหน้าจอ ผมเอาโฟกัสไว้ตรงล่างๆ แล้วก็ปัดลง
แถบการแจ้งเตือน C Capital G สัญญาณโทรศัพท์สามขีด
แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของพวกการแจ้งเตือนข้อความต่างๆ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการ
ตัวเรียกใช้ระบบไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
ปรับแต่งพวกแผงควบคุม พวกเปิดปิด Wi-Fi ก็ต้องแตะจากด้านด้านบนนะครับ แล้วก็ลากลง และมันก็จะมีข้อสังเกตนะครับ ถ้าเราใช้ Gesture ของ TalkBack โดยการลากขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวา มันจะเปิดแค่การแจ้งเตือน notification ก็คือพวกข้อความต่างๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ Gesture ของ TalkBack
การแจ้งเตือน เมนูตามบริบทเฉพาะรายการ
เฮ้ยไม่ใช่สิ
ตัวเรียกใช้ระบบ ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
ลากขวาแล้วก็ลากอ่าลากขวาแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ลากลงนะครับ ก็คือวาดเป็นรูปตัว L ลงกลับหัวนะครับ วาดไปทางขวาแล้วก็ลากลงอย่างนี้นะครับ
แถบการแจ้งเตือน C Capital G สัญญาณโทรศัพท์สามขีด
นี่นะครับ มัน มันจะ
ขยายแล้วแผงควบคุมการบันทึกวิดีโอเครื่องหยุดปุ่ม ขยายแล้วแผงควบคุมการบันทึกวิดีโอเครื่องมือ
มัน
บันทึกวิดีโอหน้าจอการบันทึกเจ็ดร้อยยี่สิบ x หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ
มันจะเห็นแค่การแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ก็คือถ้ามันมีข้อความหรืออะไรที่มันแจ้งเตือนมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมกำลังบันทึกวิดีโออยู่ ทีนี้อาจจะมีคนมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าเราลากลงมาอีกครั้งนึงล่ะใช้สองนิ้วลากลงมามันเห็นไหมไม่ได้ครับเห็นไหมครับผมใช้สองนิ้วลากลงมาอีกก็ไม่มีปกติถ้าพวกซัมซุงพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนแบบสองชั้นใช่ไหมครับคือชั้นแรกนั่นก็จะเป็นพวกอะไรต่างๆ แต่เห็นเขาว่าปรับได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ปรับ ผมก็เอาไว้แบบนี้ไปก่อน ก็เลยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราน่าจะต้องแตะตรงแบบนี้ป่ะแตะตรงขอบขอบบนสุด แล้วก็ลากลงอย่างนี้โอเคครับ
True H True H ศูนย์ควบคุม
แตะตรงขอบขอบบนสุดนะครับ ใช้สองนิ้วลากจากขอบขอบบนสุดของหน้าจอด้านบนอ่ะแล้วก็มันจะมีพวก
True H บลูทูธเงียบปิด จับภาพหน้าโหมดเครื่องบินปิด ไฟฉายปิด
แบบนี้นะครับ เป็นพวกแผงการแจ้งเตือนต่างๆ โอเค ผมกลับบอกไว้ก่อน
ตัวเรียกใช้ระบบ ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
อันนี้ TalkBack ก็ยังสามารถทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ คือยังไม่มีตรงไหนที่มันไม่อ่านนะครับ คือมันก็อ่านหมด อันไหนเปิด อันไหนปิด ก็ว่ากันไป <coughs> อันไหนเช็ค not check มันก็สามารถบอกได้นะครับ แต่มีข้อสังเกตอย่างนึงนะครับ คือถ้าเราจะย้ายแอปโดยการใช้ฟีเจอร์ของ TalkBack นะครับ โดยการแตะที่
WhatsApp.
ไอคอนของ TalkBack จากนั้นเราก็ลากขึ้นแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ เพื่อจะเลือกเมนูรายการได้ไหมไม่ได้นะครับ
การแจ้งเตือนเมนูตามบริบทเฉพาะรายการตุยกเลิกปุ่มลิสหัวคำอักขระค่าเริ่มต้น
นี่นะครับ คือจะไม่สามารถปกติถ้ารุ่นอื่นเนี่ยเราลากขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวา มันจะขึ้นมันจะมีเมนูการดำเนินการใช่ไหมครับ เรากดเข้าไปมันก็จะมีถอนการติดตั้งมีย้ายใช่ไหมครับอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ได้นะครับ
ตัวเรียกใช้ระบบ
WhatsApp. Advanced Telegram.
ไม่ได้นะครับ ผมลากขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวานี่ก็ไม่ได้นะครับ
การแจ้งเตือนเมนู ตัวเรียกใช้ระบบ
และ
Telegram.
มีข้อสังเกตโดยปกติถ้ารุ่นอื่นถ้าเราจะถ้าเราพอมองเห็นใช่ไหมเราจะใช้สองนิ้วแตะตรงที่ว่างๆตรงพิกเซลว่างๆของหน้าจอใช่ไหมเพื่อที่จะเรียกการตั้งค่าของ Launcher ขึ้นมา แต่ของ Xiaomi นี้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็คือจะต้องปิด TalkBack ถ้าต้องการแตะตรงว่างๆนะครับ หรือแล้วก็ใช้วิธีการของคนตาบอดก็คือวางสองนิ้วแบบนี้
แถบการแจ้งเตือน
เดี๋ยวนะครับ ปิดไปหน่อยแป๊บนึง
Messages.
ตัวเรียกใช้เข้าโหมดแก้ไข
แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ยุบยุบเข้ามาหากัน มันก็ถึงเข้าหาอ่ามันก็จะเรียกเอาการตั้งค่าของ Launcher ขึ้นมานะครับ
การตั้งค่าวิดเจ็ตภาพพื้นหลัง
แบบนี้นะครับ ผมกลับไปก่อน
เข้าโหมดแก้ไข
แล้วก็กลับออกมา ต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ว่ามันมันมันบอกเราได้ทุกอย่างหรือเปล่า
เครื่องมือ
เพราะว่ามันมีบางรุ่นอย่างรุ่นเสี่ยวอ่า Realme ที่ผมใช้อยู่เนี่ย บางการตั้งค่ามันก็จะไม่บอกนะครับ พวกสวิตช์เปิดปิดต่างๆ นี้มันไม่พูด
การตั้งค่า
แบบนี้นะครับ
การตั้งค่า การค้นหาเกี่ยวกับโทรศัพท์
M I U I Global.
หนึ่ง สอง อักขระ ค่าเริ่มต้นอัปเดตแอร์ระบบ สถานะความปลอดภัย
มันก็บอกได้นะครับ
ซิมการ์ดและเครือข่ายมือ
Wi-Fi.
ปิด
Wi-Fi เนี่ยครับผม
Wi-Fi.
ย้อนกลับปุ่ม
เข้าไปดูแล้วผมจะเปิด มันสามารถเปิดได้ไหม
Wi-Fi.
เปิดใช้
Wi-Fi.
เพื่อดูเครือข่ายที่สามารถใช้ได้ ไม่ได้ตรวจสอบ ช่องทำเครื่องหมาย
อ่ามันก็บอกได้นะครับ
เลือกไว้
แล้วก็เปิด มันก็จะ
รายการ
มันก็จะเชื่อมต่ออะไรของมันก็ว่าไป
ย้อน
โอเค ผมก็ออกมา
การตั้งค่า
Wi-Fi, Nathican.
ซิมการ์ด และ
Wi-Fi, Nathican.
ต่อไปนะครับ เมนูของการเปิดปิด TalkBack เนี่ย เอ่อ การเปิด TalkBack กันแล้วนะ มันจะเข้าไปอยู่ในเมนูเพิ่มเติม การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
การแสดงผลเสียการแจ้งเตือนหน้าจอหลัก ภาพพื้นหลัง ทีรหัสผ่านปกป้องแบตเตอรี่และประสิทธิภาพแตบแบตเตอรี่แตบการตั้งค่าเพิ่มเติม
การตั้งภาพเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ
การตั้งค่าเพิ่มเติม ย้อนกลับปุ่ม
แล้วก็มันจะอยู่ในส่วนของการช่วยเหลือป่ะ
เมนูลัด โหมดถนัดมือ เคลียร์ลำโพง การช่วยเหลือพิเศษ
โอเค มันจะอยู่ในการช่วยเหลือพิเศษนะครับ อย่างนี้นะครับ แตะเข้าไปการช่วยเหลือพิเศษ
การช่วยเหลือพิเศษ ย้อนกลับปุ่ม
แล้วก็ในการช่วยเหลือพิเศษเนี่ย มันปกติใช่ไหมครับ อย่างที่เราเคยใช้อยู่ มันจะเป็นเมนูแบบไถขึ้นไถขึ้น มันก็จะจากบนลงล่างหมดใช่ไหมครับ แต่ในแบบของ mi ui เนี่ยมันจะเป็นเมนูสารบัญจากซ้ายไปขวานะครับ คือตอนนี้มันอยู่ที่อะไร
เลือกแล้วทั่วไป
อันนี้ทั่วไปเมนูทั่วไปอยู่อันซ้ายสุดใช่ไหมครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะมี
ทางลัดปุ่มปรับระดับเสียงเมนูสิ่งอำนวยความสะดวกควบคุมอุปกรณ์ของคุณเมื่อใช้ปุ่มลัดที่สะดวกปิด
ทางลัดปุ่มปรับระดับเสียงนะครับแล้วก็ ก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น
เลือกแล้วทั่วไป การมองเห็น
ในส่วนของเมนูสารบัญก็คือการมองเห็นนะครับ จะเป็นเมนูที่สองจากซ้ายไปขวา เราแตะเข้าไปมันก็จะมี
การมองเห็น เลือกแล้ว
อันนี้นะครับ
เลือกแล้ว การมองเห็น
Talkback.
ก็
พูดรายการในหน้าจอเปิด
ถ้าเราต้องการเปิด Talkback ก็แตะเข้ามาที่เมนูการช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ก็จะมีก็ต้องเข้าเมนูการมองเห็นอีก มันถึงจะมีในส่วนของ Talkback นะครับ มันถึงจะเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็
ย้อนกลับปุ่ม
มงมงาหลามาแล้วครับ ในส่วนของไอ้ Talkback ลายน้ำนี่เว้ย ตอนแรกมันเปิดอยู่
Talkback.
มัน
ลายน้ำ ไม่ได้ตรวจสอบ ช่องทำเครื่องหมาย
มันเปิดอยู่แล้วผมก็เข้ามาตรงช่วยเหลือพิเศษนี่แหละ โอเค ผมก็เข้ามาแล้ว แล้วทีนี้ผมจะมาหาไอ้ส่วนของการปิด Talkback ลายน้ำเนี่ย เพราะว่ามันจะขึ้นมาขวางหน้าจอใช่ไหม ทีนี้
การช่วยเหลือพิเศษ ทั่วไป
มันอยู่ที่ทั่วไปเว้ย
ทั่วไปเลือกแล้ว
อย่างเงี้ย ผมก็ไถจากข้างล่างขึ้นมาบน เฮ้ย มันไม่เห็นมีที่ปิดเปิด Talkback มันอยู่ตรงไหนวะ ผมก็หาอยู่ตั้งนานครับ เอ๊ะ ไปออกไปหาเมนูอื่นมันก็ไม่มี ก็ประเด็นนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องปรับตัวกับเทคโนโลยีครับ ผมก็อ๋อ มันพอมาดูข้างบน เฮ้ย มันมีเมนูสารบัญนี่หว่า มีทั่วไป มีการมองเห็น
การมองเห็น การได้ยิน
การได้ยิน
ทางกายภาพ
ทางกายภาพ
ทางและปุ่มปรับระดับเสียง
แล้วก็อย่างนี้นะครับ
Talkback.
คือไอเมนูใหญ่อะเมนูสารบัญอะมันจะมีจากซ้ายไปขวาอยู่สามหัวข้อใหญ่ แล้วก็พอเราต้องการไปหมวดไหนแล้วค่อยเข้าไปดูในนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ Talkback เข้าถึงได้หมดครับ มีอะไรอีก
การตั้งค่าเพิ่มเติมฟรุงฟริงสำหรับวิดีโอคอล
ที่เราต้องรู้ โอเค ผมออกมาก่อน
ความเป็นอยู่คุณลักษณะพิเศษ
ในส่วนของการใช้งาน
ตัวเรียกใช้ระบบ การตั้งค่า
ซิม ห้าจี นะครับ เท่าที่ผมไปดูคนตาดีเขารีวิวใช่ไหม เขาก็บอกว่า เฮ้ย มันใช้งานซิม ห้าจี ได้เว้ย แต่เขาไม่ได้บอกครับว่ามัน คือถ้าเราเปิดใช้งานซิม ห้าจี เนี่ย สามารถใช้ได้แค่ซิมเดียวเท่านั้นครับ หมายความว่าอีกซิมหนึ่งเนี่ยจะโดนปิดไปโดยอัตโนมัติครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูครับ
การตั้งค่า
เขาบอกแต่ว่าเฮ้ย
การตั้งค่าการตั้งค่า
มันใช้มันใช้ห้าจี ได้เว้ย แต่ว่าไม่ได้บอกว่า อ้าว อีกซิมหนึ่งใช้ สี่จี หรือถ้าใช้งาน ห้าจี อีกซิมหนึ่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติ เขาไม่ได้บอก เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู
เกี่ยวกับโทรศัพท์ อัปเดต สถานะความปลอดภัยซิมการ์ด และเครือข่าย
อันนี้ซิมการ์ดนะครับ
ซิมการ์ดและเครือข่ายมือถือ
ซึ่ง
ย้อนกลับปุ่ม
ซิม ห้าจี ก็สามารถใช้งานได้แค่ซิมหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ แต่แต่บางยี่ห้อไม่รู้นะ เหมือนว่าจะใช้อีกซิมหนึ่งใช้ ห้าจี อีกซิมหนึ่งใช้ standby สี่จี ได้อะไรเงี้ย ก็คือสามารถโทรเข้าโทรออกได้ แต่อันเนี้ย Xiaomi รุ่นที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็น สิบ t Pro เนี่ย ถ้าเราเปิดใช้งาน ห้าจี ใช่ไหม
True H.
ไม่
ผมเข้าไปในซิมหนึ่งก่อน
บริการโทรศัพท์ แก้ไขหมายเลขซิมการ์ดไม่ได้แก้ไขชื่อซิมการ์ดแก้เครือข่ายมือถือชื่อจุดเข้าใช้งาน ประเภทเครือข่ายที่เลือกใช้ก่อน
อันนี้นะครับเลือกในประเภทเครือข่ายที่เลือกใช้ก่อนเว้ย แล้วก็
ประเภทเครือข่ายที่เลือกใช้เลือกใช้ห้า
Capital G.
เลือกใช้ ห้าจี นะครับ อันนี้ผมเลือกไว้ สี่จี อยู่ เพราะว่า ห้าจี ผมก็ไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่ พูดง่ายว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้ แต่ผมลองเลือกให้ดูว่ามันใช้งานได้ซิมเดียวเว้ย ซิมสองมันจะปิดอัตโนมัติเลยนะครับ โทรเข้าโทรออกไม่ได้เลย ผมก็กดไปที่ห้าจี
เลือกไว้บริการโทรศัพท์ ประเภทเครือข่ายที่เลือกใช้ก่อน แก้ไขชื่อซิมการ์ดแก้ไขข้อมูลซิมสำรวจ
True.
เปิดใช้งาน เลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมาย ชื่อจุดเข้าใช้งาน คือแก้ไขหมาย แก้ไขชื่อซิมการ์ด
True H.
แก้ไขข้อมูล แก้ไขหมายเลขซิมการ์ด
นี่นะครับ
ไม่ได้ตั้ง เครือชื่อจุดเข้าใช้งาน ประเภทเครือข่ายที่เลือกใช้ก่อน
เครือข่ายที่เลือกใช้ก่อนใช่ไหมครับ
ประเภทเครือเลือกไว้ เลือกใช้ห้า
Capital G.
แบบนี้นะครับ ผมเลือก ห้าจี ไว้แล้วนะครับ
เลือกไว้บริการโทรศัพท์ประเภทเครือข่ายที่เลือกใช้ก่อน
เฮ้ยหรือว่า หรือมันจะ หรือว่ามันจะใช้งานได้แล้วนะ เดี๋ยวผมออกไปดูก่อน เพราะว่าผม ผมเพิ่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปเมื่อ เมื่อเช้านี้นะครับ เฮ้ย อาจจะได้แล้วก็ได้นะ
ซิมการ์ดและ
True H.
ไม่ได้ตั้งค่า
เฮ้ย ใช้งานได้แล้วครับ
True H.
ไม่ได้ตั้งค่า เครือข่ายข้อมูลมือถือ อนุญาตให้อุปกรณ์นี้
โอเค
เลือกไว้ ข้อมูลซิมหนึ่งปุ่ม เลือกไว้ เลือกซิมการ์ดเพื่อโทร ปุ่ม ไม่ได้ตรวจสอบ
Sim.
สองสำหรับการโทร ปุ่ม
โอเค ตอนนี้มันสามารถที่จะใช้งาน ห้าจี ได้แล้วนะครับ เมื่อวันก่อนนี่เองผมเพิ่งจะทดสอบ แล้วมัน มันไม่สามารถใช้ซิมสองได้นะครับ ถ้าเปิดใช้งาน ห้าจี สงสัยจะเป็นที่การอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่าครับ ตอนนี้มันสามารถที่จะใช้ ห้าจี ได้ แล้วก็อีกซิมสองก็จะเป็น standby ไว้ที่ สี่จี อย่างนี้ได้แล้วนะครับ โอเค ก็ไปตามนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมลองตั้งหลายทีมันก็ไม่ได้ มันน่าจะเป็นที่การอัปเดตเฟิร์มแวร์นี่แหละ โอเค ตามนี้ แล้วก็มีอะไรที่เราต้องรู้นะครับ
ปิดหน้าจอ
อย่าเพิ่งปิด
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว การตั้งค่า
แล้วก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ
ตัวเรียกใช้ระบบไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
สรุปก็คือค่าตัวที่ผมได้มาของมือถือตัวนี้ครับ เป็น อ่า สิบ t Pro เนี่ย เป็นรุ่น แปดทับสองห้าหก ผมได้มาค่าตัว หมื่นห้าพัน ก็ผมว่าคุ้มค่านะ Talkback ก็อ่านได้หมด การใช้งานโซเชียลก็แน่นอนว่าไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเป็น Snap ตัวท็อป เป็น Snap แปดหกห้า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ
WhatsApp. Facebook. Telegram. Facebook.
เข้า Facebook นะครับ เข้าได้เปล่า เข้าได้นะครับ
Facebook.
ค้นหา
Facebook.
ปุ่ม
อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีการช้าอยู่เล็กน้อยปกติมันไม่ช้าขนาดนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างหลังบ้าน ซึ่งสัญญาณ Wi-Fi มันอาจจะมาไม่ค่อยถึง แต่ก็
เปิดสตอรี่ของ
ลื่นๆครับ ไม่มี
Ecapap.
ฉลองชัย สงสารสาระเอทียะอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวเกาะวิดีโอถูกใจเมนูโพดไอหญิง
ไม่มีไม่มีค้างไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ออนไลน์รู้สึกหิวที่
แบบนี้เลยนะครับ
วิสา
มันก็จะไม่สะดุดถ้า
Thanapol Dukpakul.
ได้โพสไปที่นิยายแปล
คนมองเห็นก็จะเห็นว่าโอเคมัน มันจะไม่มีการสะดุด
สกลสุภาใจคง ได้แชร์ความทรง
อะไรเลยนะครับ คือมันก็
เปิดสตอ
อย่างนี้ไปเลย เหมือนเหมือนเราปิด
ถูกใจถูกใจถูกใจ
Talkback เลยแหละ
เมนูโพดอัลบั้มบิ๊ก
Charlotte Sharon.
ปัดก็ได้ครับ
การดำเนิน เมนูโพด
มันก็ไปได้อย่างนี้ไปได้เรื่อยๆ
การดำเนินการสำหรับโพดก่อนหน้า ปุ่ม
ผมสันนิษฐานว่ารุ่นที่มันค้างเนี่ยน่าจะเป็นแบบพวก สเปคเก่าๆหน่อยนะครับ จะว่ากากๆก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่า แต่ว่ามีข้อสังเกตว่าบางบางรุ่นก็จะเป็นแบบก็เกือบเกือบกลางๆเนาะอย่างพวก Samsung เอ ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ค่อนข้างที่จะเกือบเกือบกลาง แต่ก็ยังมีสะดุด หรือจะเป็นที่ Exynos ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าไอตัว Realme ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น Snap แต่ว่าอันนั้นเป็น เจ็ดสองศูนย์ เป็นรุ่น เจ็ดสองศูนย์ ตัวนั้นก็ไม่สะดุดนะครับก็
ปิดหน้าจอ
ค่อนข้างที่จะ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีการดำเนินการสำหรับโทษก่อนหน้า
เล่นได้ลื่นๆเหมือนกันนะครับ แต่เห็นหลายๆคนก็บ่นกัน
ปุ่ม
รุ่นก่อนตอนนี้ก็ยังอยู่ก็ไม่สะดุดครับ แล้วก็ย้อนกลับไปที่ ASUS ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็เครื่องก็ยังอยู่ในมือนะครับ ตอนนั้นก็จะเป็น Snap หกสามศูนย์ ก็ไม่สะดุดเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ แต่ก็พอได้นะครับ
ถูกใจถูกใจ
ไม่ไม่ไม่มีค้างไม่มี
ตัวเรียกใช้ระบบ
Facebook.
อะไร ก็คือเล่นได้ปกติ เพราะฉะนั้นประเด็นของ Facebook ที่มันมีการค้าง มันมีการสะดุด มันก็ต้องมองกันหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็นที่สเปคของตัวเครื่องด้วยก็เป็นได้นะครับ หรือว่าไม่ก็ สุดที่ผมจะทราบได้ แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นสเปคของตัวเครื่องหรือเปล่านะครับ โอเค สรุปผมว่าถ้าใครจะซื้อ Xiaomi ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ซึ่งตอนนี้ก็ตัวที่น่าซื้อ ก็จะเป็น Poco เอฟ สาม เอ็ม เอฟ ซี ใช่ไหมครับ ตัวนั้น หกพัน กว่า
ปิดหน้าจอ
ก็น่าซื้อนะครับ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้วสิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาที
ซึ่งก็จะเป็นใช้ mi ui เหมือนกัน
Facebook.
ก็ค่อนข้างที่จะ เล่นได้แน่นอนครับ ถ้าเราไม่ยึดติดกับ Samsung อ่าอีกเรื่องนึงครับ เรื่องของโทรศัพท์รุ่นนี้ สามารถใช้ สอง นิ้วลากขึ้นเพื่อรับสายได้นะครับ รุ่น Realme ที่ผมใช้อยู่ตอนไม่ได้ครับ แต่ว่ารุ่นนี้ทำได้แล้ว แล้วก็ในการเรียก OK Google เพื่อที่จะทำการเปิดปิด Talkback รุ่นนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะบอกว่าปิดอยู่ แต่มันจะไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ
ปิดหน้าจอ
ใครมี อะไรเพิ่มเติมก็
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้วสิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาที
ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวไปก่อนครับ
Facebook.
เตรียมตัวไปหา อะไร ใส่ปากก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมา ลงคลิปกันให้ได้ดูอีกครับ ไปแล้วครับ